ที่บริษัท ซี พี แอ็กซ์ตร้า นะคะ ได้ร่วมส่งเสริมโภชนาการเด็กไทย ผ่านโครงการอาหารดีพี่ให้น้องครบ สาม ล้านมื้อ บริษัท ซี พี แอ็กซ์ตร้า จำกัดมหาชน จัดพิธีมอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยน้ำขาว อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จ ในการส่งมอบอาหารดีมีประโยชน์ให้กับเด็กไทยครบ สาม ล้านมื้อ ภายใต้โครงการอาหารดีพี่ให้น้องในพื้นที่ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศ มุ่งเน้นการจัดหาอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ ครบถ้วน ปลอดภัย และถูกสุขลักษณะ เพื่อให้นักเรียนได้เติบโตอย่างแข็งแรง และมีพัฒนาการที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดูแลเด็กๆ ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ และยังช่วยสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับเด็กๆ และประเทศชาติ โดยมีนางณภัชจิรา อิงคาโรจน์ฤทธิ์ ผู้จัดการอาวุโสงานกิจกรรมความรับผิดชอบต่อสังคม และความยั่งยืนขององค์กร เป็นประธานในพิธี
ซึ่งทางด้านนายกฤษดาอินไผ่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยน้ำขาวกล่าวว่าก็ขอขอบคุณในการสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียนมาโดยตลอด โครงการนี้ค่ะก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการช่วยให้นักเรียนได้รับอาหารที่มีประโยชน์ ซึ่งจะส่งผลดีต่อสุขภาพและพัฒนาการของเด็กๆในระยะยาว เราไปฟังเสียงของท่านผอ.โรงเรียนบ้านห้วยน้ำขาวกันค่ะ
ขอบคุณนะครับทาง ซี พี Extra แมคโครและโลตัสนะครับที่ได้จัดโครงการอาหารดี ให้น้องนะครับในครั้งนี้นะครับคือเด็กๆนะครับได้รับประโยชน์จากการเลี้ยงไก่ไข่นะครับก็คือ เด็กได้รับประสบการณ์การเลี้ยงไก่นะครับซึ่งสามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้ในอนาคตนะครับแล้วก็ทางโรงเรียนนะครับได้นำไก่ไข่ตรงนี้นะครับ มาใช้ในการ จัดทำอาหารกลางวันด้วยบางส่วน นะครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่บางส่วนครับเป็นส่วนมากนะครับแล้วก็ถ้าเหลือนะครับเราก็จะจัดขายสู่ชุมชนต่อไปนะ
ค่ะ